ผม อ้าวต่อไปครับเรื่องอาหารการกินนะฮะตอนนี้จะพาไปกินเมนูทีเด็ดนะครับใครทานก็ทานนะไม่ทานก็ก็ดูเอาไว้นะครับเผื่อวันข้างหน้าอาจจะอยากทาน
ค่ะ อะไรเอ่ย
นั่นก็คือหลามเอี้ยว หลามเอี้ยว
เอี้ยวคืออะไรเอี้ยว
นะครับ เอี้ยนนี่แหละครับปลาไหลบ้านบ้านเฮ้านี่แหละครับ
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
เป็นจังไดครับพี่น้องโอ้ยมันเป็นตาแซ่บเถอะล่ะพี่น้อง
อ๋อเขาหั่นเนอะ
เออนี่แหละครับ
โอ้เยอะเลย
นี่แหละ
<laughs> นึกว่ามีสองสามชิ้นโอ้ตัวใหญ่อะเนี่ยเออ
โอ้ยน่ากินเนาะ เป็นเมนูทีเด็ดของชาวบ้านสำราญตำบลสำราญอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับพี่น้อง
อุ้ยเนื้อแดงฉ่ำเนื้อแดงฉ่ำ
อาหารบ้านๆป้าตักปาบเข้าปากไปนะฮะ
อู้ อร่อยยกนิ้วอ่า
คุณลุงเฉลิมเกียรติครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี แกบอกว่าโอ้ยอายุยืนจังสี่ก็กินหลามเอียนนี่ล่ะ
อืม
นะครับเวลาเห็ดเวลาทำนะครับมันเป็นเมนูโบราณเดี๋ยวนี้หากินยากแล้วไม่ค่อยมีใครทำวิธีปรุงหลามเอี่ยนนะครับได้
โอ้โห ดู ถ้าจะเผ็ดนะเนี่ย
ได้ เอี่ยนมาเอี่ยนก็คือปลาไหลนะครับ
จ้ะ
เป็นเอี่ยนธรรมชาตินะปลาไหลเนื้อมันจะหวานมันไม่สาบ
ไม่คาวด้วย
แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ
อ่า
ทำความสะอาดนะครับแล้วก็คลุกเคล้ากับเครื่องเทศเห็นไหมเครื่องเทศคลุกเคล้ากันไป
อ๋อเขาต้องเยอะนิดนึงเนาะอืม
เครื่องเทศมีอะไรบ้างครับพริกแห้งข่าตะไคร้ผิวมะกรูด จากนั้นก็ปรุงรสใส่เกลือใส่น้ำปลาผงปรุงรสอะไรตามใจชอบครับตบท้ายใบโหระพา จากนั้นก็ไปตัดเอาเอาไม้ไผ่ครับ มาแล้วก็ใส่กระบอกให้เต็มนะแล้วก็เอาไปเผาไฟเหมือนกับเราทำข้าวหลามครับ
เออ
ที่เขาเรียกว่าหลามหลามนะฮะ
อ๋อ
เออจนมันสุกนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับหอมห่วยห่วยออกมาพูดแล้ว
เออ
เอาเบิ้งไปเด้อเบิ้งไปเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับเอาเทเท
อ๋อ
เอาไปหาโอ้นี้ตามขั้นตอนเป๊ะๆนะครับ
โอ้โห
นี่ไม้ไผ่เอามาทำแบบข้าวหลามอ่ะไม้ไผ่ข้าวหลามอ่ะไม้ไผ่ป่า
จ้ะ
นะ เอออยากจะทำกี่กระบอกอาตักใส่เพราะว่าคลุกเคล้าใส่หม้อเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
อืม
ใช้ทัพพีตักใส่แบบนี้นะท่านผู้ชมอู้ยเดี๋ยวเอาลองไปทำดูดีกว่านะปีใหม่แต่ว่าจะไปหาเอี่ยนที่ไหนไม่รู้นะ
แต่จริงๆก็เปลี่ยนเป็นปลาช่อนหรือเป็นอย่างอื่นก็ได้ปลาดุกดุก
นี่ป๊าบ ได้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 หมดนะ
เออหลามดุกอะไรก็ว่าไป
เอ่อ ได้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 ทำได้หมดนะ
เพราะบางคนไม่กินปลาไหลไงพี่
กบเขียดก็ได้นะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
อ่ะอ๋อเหมือนเหมือนเผาข้าวหลามเลย
เออ เอาเหมือนเลยทำเผาข้าวหลามแบบนี้เลยนี่นี่นี่เห็นไหม
เออคือค่อยๆอังเข้าไป
ป๊าบป๊าบแล้วก็เผาแบบนี้เลย
จะไม่ได้เผาตรงๆนะคะไม่งั้น
เอ อเผาตรงๆเดี๋ยวมันสุกกว่ากว่าถั่วสุกไม่ไผ่ก็จะไหม้ซะก่อน
<laughs> มันไหม้ เออจริงค่ะอ๋อนี่นี่ให้ดูให้ดูวิธีการเผาคุณกำภูจำไว้นะแต่อย่าให้มีควันนะ
นี่เผาไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าทำไมอ่ะ
เออ มันจะมลพิษอะดี
อ๋อเพิ่ม พีเอ็ม สองจุดห้า เนาะ
ใช่ไง
เออ
อบโอ่งได้ไหมคะ
ครับผมอบอบองก็ได้นะแต่มันจะ
เออ เนาะ
เออก็อย่างนี้แหละอบเออแป๊บเดียวแป๊บเดียวอืมแป๊บเดียว
<laughs> ฮะ
เออ ปา
ไปเข้าไมโครเวฟได้ไหม ไม่น่าจะดีนะ
เข้าเวฟเข้าเวฟเหรอเอาไม้ไผ่เข้าเวฟเหรอ
ไม่น่าดีนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือบางคนไม่มีถ่าน
บ่เคยเห็ดบ่เคยทำ
โอ้โหจกข้าวเหนียวป๊า
เออ อุ้ยมาเป็นตะกินแต่ละพ่อใหญ่
ด เอ้ยไม่ใช่เราหิวเลยเนี่ย ทำไมเราน้ำลาย
หิวแล้วหิวแล
แล้วน้ำน้ำย่อยออกด้วยนะเนี่ย
้ว หลามเอียนโอ้ยมาเป็นตาแซบคักพี่น้องของกินพื้นบ้าน
เออ
เอ้า ว้า
จัดไป
เห็นแล้วก็โอ้ยแซบคัก
จัดไป ค่ะ